พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ปี หกเก้า เนี่ยเรามีแผนที่จะเข้าทำงานใน pipeline ที่ลูกค้าของเราที่เราคาดว่าจะเพิ่มเข้ามาเกือบ ห้าพัน ล้านเพราะปี หกเก้า ที่จะเข้ามาเราเข้า bid แล้วก็เข้าเข้าแข่งขันที่คิดว่าจะเพิ่มเข้ามาได้ ปี หกเก้า เป็นผลมาจากรัฐบาลที่แล้ว บวกกับรัฐบาลใหม่ที่จะมีมาทุกอย่างคงต้องเร่ง spending ของภาครัฐให้มากขึ้น เพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้โตขึ้น แล้วแผนที่เราทำมางานที่เราทำจริงๆ ทุกอย่างน่าจะออกผลงอกงามในปี หกเก้า นี้แน่นอนปัจจุบัน backlog เรามา สี่พัน กว่าเกือบ ห้าพันเนี่ยเสริมของปี หกเก้า เข้าไปอีกเราก็คิดว่ามี แปดเก้าพัน น่าจะได้อย่างน้อยเข้ามาเราพูดถึงสิ้นปี หกเก้า เป้าหมายเลยนะทั้งปีใช่ครับไม่ว่านโยบายภาครัฐไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามาก็จะพัฒนาเรื่องแพลตฟอร์มเป็นหลัก เพราะว่า Digital Transformation เนี่ยเป็นรากฐานเราทำมาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น Data ใช้มากขึ้น เอ ไอ เข้ามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยแพลตฟอร์ม service ภาครัฐจะทำให้เรามีโอกาสขยายกลุ่มลูกค้าแล้วก็เพิ่มรายได้เข้ามาได้อีกทุก ๆ ทางเลยครับบวกกับพันธมิตรที่เราเข้ามาอยู่ในทีมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง GoPro เออ NetBay เออ DITTO พอรวมกันแล้วเนี่ยทำให้เรามีทั้งบุคลากรทีมงานความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ด้วยแพลตฟอร์ม พอขึ้นคลาวด์เนี่ยทาง NetBay เขาก็มีคลาวด์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่อง cloud service เรื่อง platform service อยู่แล้ว ในขณะเดียวกันองค์กรลูกค้าต่างๆ จะ transfer ตัวเองใช้ เอ ไอ มากขึ้นขึ้นคลาวด์มากขึ้น service กลุ่มต่างๆพวกนี้เราซึ่งอยู่กับลูกค้าอยู่แล้ว ให้บริการลูกค้าอยู่แล้ว ก็จะเป็นคนที่เขาช่วยทำช่วยเขาทำให้เอาขึ้นระบบต่างๆ รายได้ฝั่งดิจิทัลฝั่ง Data เพิ่มเข้ามาได้ในปีนี้ บวกถึงรายได้ฝั่ง Engineering Innovation ก็จะบวกเข้ามาด้วย คิดว่าปี หกเก้าเนี่ยรายได้น่าจะบวกมาสักเราตั้งเป้าจะเติบโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ต้องเรียนว่าการสร้างทีม Cyber Security ทำการทำ ซี ซอค ห้อง ซี ซอค Room ในการเฝ้าระวังต้องใช้บุคลากรแล้วก็เวลา มีทีม GoPro เข้ามาเนี่ยมันเหมือนการย่นเวลาให้เราต้องไปสร้างทีมเองดึงบุคลากรเข้ามาเอง เราเริ่มไม่ได้เริ่มนับหนึ่งไม่เริ่มนับศูนย์เรามาถึงเรานับหนึ่งแล้วเดินต่อพร้อมกันเลย มันทำให้ service ที่เรามีให้ถึงลูกค้าเราเนี่ยเหมือนกับ ready to eat เลย ready to use เลยไม่ต้องมาคอยสร้างใหม่บุคลากรใหม่เพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องฝึกฝนแล้วก็เป็นที่ต้องการตัวในตลาดมากเรื่อยๆยิ่งปัจจุบันนี้ เอ ไอ มีบทบาท Data มีบทบาท เรื่องของ Cyber Security เนี่ยก็ต้องเข้ามาเสริมแล้วก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นไปด้วยเหมือนกันในปีแรกจะเป็น service ที่เรามีให้กับลูกค้าในท้ายปีก็จะมีรายได้และเป็นกำไรที่วิ่งเข้ามาด้วย ในปีถัดไปเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ service เรื่อง Security เนี่ยจะเป็นรายได้แบบ recurring แบบต่อเนื่องพอใช้แล้วก็จะให้เราเข้าไป service ดูแลทั้งข้อมูลดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งสองอย่างมันก็จะเป็นรายได้กำไรที่วิ่งเข้ามาที่กลุ่มบริษัทของเรา อยากให้รัฐบาลใหม่มีเสถียรภาพอยู่นานๆภาคเอกชนผมว่าต้องการรอสิ่งนี้แล้วก็ดำเนินนโยบาย ถ้าเขาอยู่ได้นานเขาก็จะดำเนินนโยบายได้นานเนี่ยต่อเนื่องทำให้ภาคเอกชนเนี่ยเวลาปรับแผนเพื่อให้สอดคล้องกับภาคนโยบายภาครัฐเนี่ยก็จะไปต่อได้โดยที่ไม่สะดุดผมคิดว่านี้สำคัญ เพราะว่าภาครัฐอยากจะสนับสนุนให้ภาคเอกชนเติบโตอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาคือมันไม่ต่อเนื่องเพราะว่าไม่ได้อยู่ได้นานเสถียรภาพไม่เยอะ มันก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทุกอย่างอะพอมันถึงลงทุนถึงระดับหนึ่งเปลี่ยนรัฐบาลมันก็ขาดตอนในแง่ของนโยบายในการผลักดันอยากให้อยู่ได้นานเสถียรภาพสูงๆตอนไหนก็ได้ชัดเจนครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ